ใส่ตายตัวอยู่แล้ว
เด่นหาเนาะแม่เนาะ
บ่ไปไสดอกบ่ไปไส
มันบ่ไปใส่มันตาย
มันบ่ไปไสบ่นะ
572กับ
จ้าตายตัวเลย
เอาไปให้ยายถือโชว์ให้เบิ่งชัดๆ
มันบ่ไปไสดอกตายตัวแล้ว
572กับเพิ่มความเข้ม8นั่นนั่นแล้ว
สามตัวสอง
ของแม่ของแม่ แม่เขาถือให้แม่ก่อน
ชัดเลยบ่แม่
เอาไปให้แม่ถือโชว์หน่อย ทีมงานมาหลาย
แม่กล้วยแม่กล้วย อ้าวนี่แม่นบ่นี่ คุณยายแม่นบ่นี่ตัวนี้บ่
บ่ตัดใส่เพิ่นบ่
เอาบ่เพิ่นตัดเอาสามตัวน่ะ
ตัวนั้นบ่
เอาไปเบิ่งใกล้ๆเบิ่งมันถือบ่ตัวนี้น่ะ
นี่บ่อันนี้บ่เจ้าเห็นอันนี้บ่แล้วบัดนี้
ให้ยายหันมาผีเลยแม่ ให้ยายหันหน้ามาผีเลย
แม่หันหน้ามาทางพี่เบิ่ง
หันมาพี่หันมาพี่
แม่วานแม่วาน
หันหน้ามาทางพี่
เจ้าหันหน้าไปทาง
เออ มาโปรดภายลูกหลานเนี่ยเออ มามามาชัดนี่
โอ้ให้ทายน้ำแม่บาท
ขอบคุณบัดนี้คุณแม่บัดนี้
โอ้ยยิ้มยิ้มเปื่อยๆเนาะ
เลยเนาะ
เออมักตัวใดล่ะคุณแม่
คุณยายข่อยดังเนี่ยเด้อ
คุณยาย คุณยายคอให้พวกลูกหลานสี่เบิ่งนี่
เออก็อันเดียวนี่ก็อันเดียวนี่
ตัวใดตัวใด
เออนี่
เออโอ้สี่สี่
โอ้แสงเขา
แสงแสง
เอาเสียงจ้าพนะ
เขาเขียนถือบ่
หันไปเพิ่นเบิ่งแน่
อันนั้นบอกว่าแสงเขาเป็นสิยกเขา
ถือไว้ถือไว้
เอาพี่น้อง
ต้องกดล็อกครับ
แค่นี้แหละมันค่ายากเนาะเพราะว่า
ดูคุณยายอายุ 94 ปี
คุณยายกล้วยบ่จ้า
คุณยายกล้วยเห็น
ยายเราคือแข็งแรง
บ่ไปไสรอดดอกคุณ
แม่ฝันดีอยู่บ่แม่ ยายกล้วยฝันอยู่บ่จ้าฝันดีบ่
แล้ว
หูบ่ดีหูตึง
เป็นหูตึง
ยายฝันไม่ดี แต่ว่าตาดีมากนะคะ FC
572กับ58ครับ572 572กับ58เด้อพี่น้อง ยายกล้วยยายกล้วยแม่ตะเคียน
แม่เขาห่มนะแม่มันสะท้อนแสงไง
ยับมันมีอีกคนนึงมันสะท้อนแสงคนนึง
เขาห่มไป
เนาะมันถึกแดดเนาะ
มาจะไหนก็ยายเป็นผู้เห็นยายเป็นผู้เห็นอันนี้เพิ่นอันนี้อยู่
มันลุกมาห่ม
เออมาห่ม
ลุกสะก่อนลุกสะก่อนไปห่มสะก่อน
เอาเขาถือเอาก่อนอย่าเฝ้าให้เราถือแต่เรา
ยายยายตะเคียนเลยโปรดไฟให้เพิ่นโลด
มันหาแม่นเจ็ดแม่นสองแล้ววะ
ลูกหลานเดินมาทางไกลเด้อ
ลูกหลานมาแต่ทางไก่
เลขแบบนี้อยู่บ่
แปด
เห็นงาม
58
58 58แล้ววะ
572กับ58เด้อพี่น้อง
กับ58
ทำนี่58บ่ยายตัวเด่น
ว่าเป็นแปด
เตรียมกระดาษปากกาจดเด้อกันลืมกันลืม
ตัวนี้เป็นว่าเป็นหาแล้ว
แต่หามาแท้แล้ววะ
กันลืม
เอาใครขยันเอารถพี่น้อง
572สิ
572กับ58
572กับ58เราว่าว่าหั่น
โอ้สาธุ572กับ58
จะเฝ้าเด้อแม่เด้อให้ลุงพิมพ์ตะกอนอีแม่นั่งจ้อง
572กับ58
572 58เพิ่นว่า
เอาแป้งไปลูกไม่บ่
นั่นเด็กแม่เอามาไว้อยู่กัน
94
แม่เอาอายุเก้าเจ้าลูก
แม่อายุ94
อายุเราได้94
แต่ว่าตัวหามันแก้อยู่ตัวบ่
เอาตัวหาย่างแจ้งแล้ววะ
ตัวหามันแก่งแห้งบ่แม่
ลูกขึ้นเด้อแม่เด้อ
ลุกขึ้น
ลูกขึ้นบ่
เด่นหาเลยบ่แม่
ใส่อีกใส่หลายก็นั่น
อายุ90กว่าปีเนี่ยเห็นสัตว์เลยเนาะ
บ่ต้องส่งดอกให้เพิ่นส่งให้เฮา
ยายล่ะซ่องให้ยายเรา
เห็นตัวใดก็เอาตามเราเนาะ
ผู้เดียวเลย
ส่งหลายคนก็สิเห็นหลายตัว
572
คุณยายซื้อหยังครับ
ยายกล้วย
ยาย
ยายกล้วยโอ้
อายุ94 ปี
ยายกล้วย
เอาถ้าไม่แล้วเห็นตัวไหนนะฮะเนี่ย
เห็นอีกบ่นั่นเห็นอีกบ่
เราบ่ค่อยได้ยิน
หาแป้งไม่แล้วเห็นอีกบ่
หายังอยู่บ่
หาอยู่อยู่บ่
หายังอยู่แล้ววะหาดินแห้งบ่แม่
ยายกล้วย
เอาตัวเห็นที่แรกเด้อผู้เจ้า
ตัวเลยนะ
ตัวใดก็แม่เห็นที่แรก
572กับ58
หามันแก้อยู่เลย
หามันแจ้ง
หามันแจ้งเราก็ท่วงก็หาอยู่
ยายแล้วย่ำแต่หาได้
572กับ85
58
กับ58
หากับ2มันแจ้งแล้ววะ
58เด้อ
หามันแก่งแห้งเลยบ่แม่
เอาฟันมาเบิ้ง
แล้วเร่งเด้ออีเมียเรา
เร่งให้คักๆ
อายุอันเท่าใดก็
94
94 ปีป้าเถอะ
บอกว่าได้เราก็ว่าแต่หาอยู่นี่ล่ะ
หามาแจ้ง
หามันแจ้ง
คุณยายเราเห็นแล้ว
เอาเขียนรถ
ยายนี่
572กับ58
2ตัวใดตัวใดแม่572จ้าจ้า
572กับ
58
58
พิมพ์เลยลงแปด
เอาแล้วยังพิมพ์
ตัวใดก็แม่วางได้ก่อน
ฟังเสียงยายไปก่อนแป๊บนึง
แต่หาแล้ววะ
เห็นแต่หาล่ะเนี่ยไปจะได้ก็เห็นแต่หา
หาเต็มอยู่
หาเต็มมาหาหาซะล่ะ
หาเต็มร้อย
หาเต็มร้อย
อีหลี
ทักหาแน่
ถ้าเฮาเบิ่งบาดนี้ได้เตรียมเบิ่งลูกไปลูกมาบ่มีหยังเลย
งวดที่แล้วเนาะ
โอ้ย122
อันเดียวกันก็นั่นก็หมดเลยเจ้าก็ได้เจ้าก็
พ่อเห็นตัวใดพ่อ
ไปนั่งโซ่ให้
พ่อเลขทูปบอกตัวใดจ้า
พุ่นแม่เบิ่งเลขอยู่รถพุ่นเด็กก็บ่แม่
122
122
อันนี้เพิ่นเฮ็ดหยัง
โอ้งวดที่ถือเงินที่หาก็มาจุดจังซี่บ่ป้าด
โอ้เพิ่นมาจุดขอได้145อยู่นี่บ่
แม่นหมดที่แล้ว
ไอ้ธูปนี่เฮาจุดอยู่บ้านก็ได้เด้เนาะแต่ว่าหลายๆคนหลายๆท่านก็มักสิไปขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เป็นจุดหมองมันขัง
แม่นนี่
อันนี้จุดไว้แล้วบ่ได้ตัวใด
ตอนนี้ครับพ่อ
122
พ่อหยังก็
122
พ่อทรายพ่อทรายงวดที่แล้วเพิ่นจุดได้145
145
งวดนี้จุดแล้ว
122
122เอ้า
เนี่ยพอใส่แนมในต้นตะเคียนเบิ่งมีหยังนี่บ่
122เด้อครับ พ่อใหญ่สายเพิ่นได้จุดธูปได้122เด้อทุกคนนะครับได้122งวดที่แล้วเพิ่นได้145นะครับงวดนี้เพิ่นได้122นำไปพิเคราะห์พิจารณาเด้อสำหรับแนวทางของพ่อชายนะครับจุดธูปขอกับต้นตะเคียนทองนะครับ ได้122
มักก็เอาเด้อนะครับบ่มักผ่าน
22พี่น้อง
นะครับเป็นตัวเลขเนาะนะครับ22เนี่ยมันออกไปแล้วงวดที่แล้ว
ออกไปแล้วมันก็ออกอีกได้
มันออกอีกได้เนาะ
12นี่ยังอยู่
มันเด้อ
212จังซี่ก็ได้ตัว
แม่น
เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งจังหน่อยกันเด้อซูมดูธูปหน่อย
ยายมาแล้ว
เอ้าคุณยายก็มาหาบัดเทื่อนี่ยายมาหาต้นตัวไหนตัวไหนครับ
122
122
122
122
ชัดเนี่ยบ่ชัดเนี่ยละกล้องหลายตัว
ยายเคลียร์หาหยังยาย
อ่ะ122
นี่เห็นด้วยนี่
เราบ่เบิ่งธูปแล้วเราเบิ่ง
เดี๋ยวถูกเดี๋ยวถูกสิบ่ถือเล่าเด้อ
เราเบิ่งในต้น
ตัวไหนยาย
พ่อตัวใด
เอาถูกบอกนี่
พี่พี่
มาซองเลขอยู่เอ้ยเราเอาถูกบอกนี่ครับ
นี่122
เอาถูกบอกแน่ถูกสิไหมเพิ่นเอาถูกบอกแน่
นี่ยายมา
ธูปสิใหม่เราเด้น่ะยายมองเนี่ยเราก้มไปใกล้
มีแว่นตา
เห็นบ่ยาย
ได้ตัวไหน
พี่แก่ง
พี่แก่งแต่พี่น้อง
แจ้งแต่ตัวนี้แล้ววะ
ตัวนี้คือแก่งแห้งแถวตัวไหนยาย
ในป่านี่เลย
อย่างนั้นมัน122จ้ะ
เลขธูป122
เลขแล้ว
122
เลขน้อย
คือสิให้ตั้งแต่โตเก่าเสร็จแล้วแม่
เลขน้อยเท่านั้น
แต่ว่าก็เหลือหนึ่งสอง
ตัวไหนยาย
122
122ครับ
ออก21ก็ได้
เนาะ21
แล้วมานั่งอีกอยู่บ่
มันสิออก21เดี๋ยวบานมันสิออก12แล้วก็แน่แล้วออกตัวเก่าก็ได้เนาะ22
จ้า12อย่าง
12นะแล้วว่า
122บ่ยาย
122
ตัวอยู่แค่สองนี่
ตัวอยู่เครื่องสอง
ตัวอยู่เครื่องสองจังไดเนาะนี่เนาะ
บัดนี้ตัวอยู่ท้ายตัวใดยาย
ตัวนี้มันยัง
เอา
สองบ่
อีแม่เป็นผู้เบิ่งเนาะตัวใดเบิ่งเอาแม่เป็นผู้เบิ่งตัวใด
122เด้อของพญาสายนะครับจุดทูปได้แล้ว
721
122
เป็นเจ็ด